สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อย่างแล้ว วันนี้ ทำภาพ skin Minecraft ภาพเป็นแบบ skin Minecraft 4D แบบนี้นะ ในเวลาง่ายๆภายในเวลาไม่นาน ก็คือเริ่มแรกก็คือจะ ต้องเข้าเว็บที่ทิ้งไว้ใต้คลิปก็คือเว็บ Nova Skin Wallpaper แล้วก็คือเลือกภาพตามเนี้ยตามสบาย ว่าจะเอาภาพไหน มันก็มีภาพให้เลือกเยอะมาก ก็ เอาเป็นภาพไหนดีเอ่ยอ่ะ ภาพเลือกยากมากเพราะภาพสวยๆเลือกไม่ถูกเยอะ เอาเป็นภาพนี้ก็แล้วกัน ก็ เริ่มแรกคือ คนก็มีภาพแล้วใช่ไหม แล้วก็คือกดที่ชุดสกิน หรือเลือกสกินนะ ไอตรงที่มันรอโหลดนะไม่ต้องสนนะ แต่รอแป๊บหนึ่ง เพราะมันยังไม่มีเนี่ยขึ้นนะ รอแป๊บนะ เนี่ย กด ไม่ขึ้นมันก็จะมีไอ้3ขีดให้กดใช่ไหมก็กดไปเลย แล้วคือ ไม่ต้องสนไอ้พวกนี้นะ ให้กดไปตรงนี้เลย เนี่ย ตรงนี้ แล้วกดไปที่แกลเลอรี่ แล้วก็เลือกสกินของตัวเองเลย นี่ เจอแล้ว แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ก็ได้แล้วเนี่ย สวยๆเลย มันก็ง่ายแค่นี้ใช้เวลาแป๊บเดียว ก็ส่วนใหญ่ถ้าคนอื่นใช้เวลานานจะนานเพราะว่า เลือกภาพนะ ส่วนถ้าจะเอาดาวน์โหลดลงเครื่องเหรอ ทำยังไงนะเหรอ ง่ายๆ กดตรงดาวน์โหลดตรงเนี้ย ตรงนี้เลย แล้วคลิกเข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลด มันดาวน์โหลดเสร็จทีนี้ก็เสร็จแล้ว ก็จะไปดูภาพกันเลย นี่ไง ตอนนี้ก็ได้แล้ว นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย